โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยรักกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม PEA TV วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q&A ถึงแม้มันจะไม่มีอีกแล้วก็ตามเถอะแต่ก็มาเหอะอย่างน้อยก็มากกว่าครั้งที่แล้วนะครับคำถาม จากคุณเออมาจากไหนเออ ใครเป็นไอดอลของพี่ครับ อืมไม่รู้ละสิ เขาคนนั้นก็คือ มีก็คือมีมีมี พี่เนม พี่เนม พี่เนมคือที่หนึ่งของผมเลย พี่เนมเอ็มเจทีวี ไมเมเนสและพี่ปริม พิมพ์คง ครับ อืม ผมตอบได้คนเดียวงั้นถามครับ ชื่ออะไรและชอบกินอะไรครับ และชอบสีอะไร ผมชื่อ แปะครับ แล้วชอบกิน ผมชอบกิน เค เอฟ ซี ครับ ชอบสีอะไร ผมชอบสีฟ้าครับ ฟ้าม่วงน้ำเงินเนี่ย ชอบอยู่ตรงนี้แหละ โอเค ไม่มีใครถามงั้นก็ อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ